งข่าวแจ้งเพื่อทราบก่อนนะฮะ
ค่ะ
วันหยุดสงกรานต์ครับทุกผู้ชมครับวันนี้นะฮะทางรองโฆษกรัฐบาลนะครับได้แจ้งนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้เราจะมีวันหยุดทั้งหมดหกวันด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ตามหน้าจอนี้เลยนะครับเดือนเมษายนนี้นะครับวันที่หกเมษายนนี่วันจักรีวันหยุดราชการอยู่แล้วนะครับวันเสาร์ที่สิบวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดสงกรานต์ปกติหยุดเนี่ยสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะฮะครม.มีมติให้เป็นวันหยุดพิเศษเพิ่มเติมวันจันทร์ที่สิบสองนั่นเท่ากับว่าท่านจะหยุดนี่นะฮะถ้านับเฉพาะช่วงสงกรานต์นะครับ หกวันนะฮะตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับแต่ว่าคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลบอกว่านี่เป็นการประกาศวันหยุดตามประกาศของครม.เนี่ย บังคับใช้เฉพาะข้าราชการนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเอกชนเนี่ยขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทต่างๆนะครับ
อืม
ว่าท่านจะให้หยุดพิเศษไหมวันจันทร์ที่สิบสองนี้ อ่าถ้าให้หยุดพิเศษก็แม่ ทำยังไงกับศุกร์สิบหก
ค่ะ จะหยุดอีกเหรอคะ
ศุกร์สิบหกแล้วก็ต่อเสาร์สิบเจ็ด สิบแปด
โอ้โห
นี่อ้าวแจ้งเพื่อทราบนะฮะ
นะคะ ส่วนงานสงกรานต์จะจัดหรือไม่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าอยู่ระหว่างหารือร่วมกันนะคะให้สบคชุดเล็กไปประชุมและไปประเมิน
ครับ
คือจะงดไปเลยอาจจะไม่ได้
ครับ
แต่ว่าจะจัดอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ
อืม
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ครับ
มา